การใช้ระบบน้ำหยดไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำต้นไม้ทุกวันจะอาศัยระบบน้ำหยดหยดลงไปให้กับต้นไม้ สามารถที่จะนำอุปกรณ์เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถือว่าเป็นการลดขยะลงไปได้เป็นอย่างมากสำหรับวิธีการทำนะครับให้เราใช้หัวแร้งเจาะรูหนึ่งเซนถึงหนึ่งนิ้ว ในการเสียบหัวน้ำหยดควรที่จะดันให้เข้าไปให้สุดให้เราใช้กาวเนี่ยทาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกมานำสายยางเนี่ยมาต่อเพื่อที่จะให้ไปลงในตำแหน่งที่เราต้องการให้น้ำหยด ถ้าเกิดเป็นถังขนาดใหญ่ เราสามารถที่จะให้น้ำต้นไม้ได้มากกว่า หนึ่ง จุดขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ตัวอย่างของกะหล่ำปีใช้ระบบน้ำหยดขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร จะอยู่ได้ประมาณ สาม วัน ซึ่งมันจะทำให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะ เพราะว่าระบบน้ำหยดจะช่วยให้ท่านเนี่ยประหยัดเวลา และก็ใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่า อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกเหลือใช้มาแนะนำ ที่เราต้องทำระบบน้ำหยดก็คือน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลักของการทำการเกษตรของการปลูกพืชทุกชนิดนะครับจะต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลัก แต่สำหรับบางท่านแล้วเนี่ยการรดน้ำทุกวันอาจจะไม่สะดวก เราก็เลยทำระบบน้ำหยดมาเพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยประหยัดเวลาในการดูแล และก็ใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องทำงานประจำไม่มีเวลาที่จะรดน้ำต้นไม้ทุกวัน แต่ชอบในเรื่องของการปลูกต้นไม้ หรือบางท่านอาจจะต้องไปต่างจังหวัดหลายๆวันจะไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ เราก็สามารถที่จะใช้ระบบน้ำหยดเนี่ยให้น้ำกับต้นไม้ได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา ซึ่งระบบน้ำหยดเนี่ยจะช่วยให้ท่านไม่จำเป็นต้องมารดน้ำต้นไม้ทุกวัน แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยยังได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอและเพียงพอครับ ข้อดีของการใช้ระบบน้ำหยดก็คือหนึ่งละเราจะประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ซึ่งเราจะอาศัยระบบน้ำหยดหยดลงไปให้กับต้นไม้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้เราเนี่ยใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่า ตำแหน่งที่น้ำหยดลงไปเนี่ยก็คือต้นไม้เนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ จะไม่มีการหกเรี่ยราดบริเวณที่ต้นไม้ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรายังสามารถที่จะนำอุปกรณ์เหลือใช้อย่างพวกขวดพลาสติกกระติกน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ซึ่งจะถือว่าเป็นการลดขยะลงไปได้เป็นอย่างมาก และนอกจากที่เรากล่าวมาแล้วนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะเติมพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่จะไปสร้างประโยชน์สร้างอาหารให้กับต้นพืชเราเนี่ยเราสามารถที่จะเติมลงไปพร้อมกับน้ำแล้วก็ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะรับได้พร้อมกับน้ำหยดได้เลย โดยเราไม่ต้องเสียเวลาไปฉีดพ่นหรือผสมน้ำลดอีกทีนึง อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือหัวน้ำหยด ตัวนี้จะเป็นหัวน้ำหยดที่สามารถปรับระดับได้ ต่อมาก็จะเป็นสายยาง แล้วก็จะมีขวดพลาสติก เป็นขวดขนาดไหนก็ได้ สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้หมด ต่อมาก็คือกาว เราสามารถที่จะใช้เป็นกาวอีพ็อกซี่หรือจะเป็นซิลิโคน ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีหัวแร้งนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มีหัวแร้งนะครับ เราสามารถที่จะใช้ธูปในการเจาะ หรืออาจจะเป็นสว่านเหล็กเผาไฟก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราใช้หัวแร้งนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะใส่ตัวหัวปรับระบบน้ำหยดเข้าไปในการเจาะรูนะครับ เราจะเจาะให้ห่างจากก้นขวดเนี่ยประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งนิ้วนะครับ เวลาเรามีน้ำที่เป็นตะกอนเวลาเราเติมปุ๋ยต่างๆ มันจะได้ไม่มาอุดที่หัวน้ำหยดนะครับ ตัวนี้ขนาดของรูก็ให้เราสามารถที่จะเอาหัวน้ำหยดเนี่ยเสียบเข้าไปได้ในการเสียบหัวน้ำหยดเข้าไปนะครับ เราควรที่จะดันให้เข้าไปให้สุด ก็คือเขาจะมีร่อง ก็คือเราดันเข้าไปให้สุด แล้วก็จากนั้นค่อยทากาว เมื่อเราเสียบหัวน้ำหยดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราใช้กาวเนี่ยทาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกมา ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับ ถ้าเกิดมี หรือจะเป็นซิลิโคนที่ใช้ในการก่อสร้างก็ได้ ซิลิโคน หรือจะเป็นปืนกาว เราสามารถที่จะใช้ได้ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ สาเหตุที่เราต้องปิดรูนี้นะครับก็คือเราป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยรั่วออกมาบริเวณที่เราเจาะเพื่อที่จะเสียบตัวหัวน้ำหยด ทากาวเสร็จแล้วนะครับ รอให้กาวแห้ง แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำสายยางเนี่ยมาต่อเพื่อที่จะให้ไปลงในตำแหน่งที่เราต้องการให้น้ำหยด หรือลงในบริเวณที่ใกล้ๆกับโคนต้นตัวนี้นะครับ เป็นสายยางขนาดเล็กนะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องต่อสายยางก็ได้ เพราะว่าต้นไม้บางต้นเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งขวดน้ำหรืออุปกรณ์ใส่น้ำไว้ข้างๆได้เลย ขึ้นอยู่กับต้นไม้และก็ตำแหน่งที่เราจะตั้งด้วยนะครับครับสำหรับวิธีการปรับระดับน้ำหยดเริ่มต้นให้เราหมุนเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าให้สุดก็คือตัวนี้น้ำจะหยุดหมุนออกนะครับ หมุนออกเนี่ยน้ำจะค่อยๆหยด ก็คือปริมาณน้ำเนี่ยถ้าเราหมุนออกเยอะน้ำจะหยดเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะสามารถที่จะปรับได้ขึ้นอยู่กับความต้องการน้ำของต้นไม้แล้วก็ระยะเวลาที่เราจะให้เขาหยด ถ้าเกิดเป็นถังขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังสิบลิตร เราสามารถที่จะให้น้ำต้นไม้ได้มากกว่าหนึ่งจุด อาจจะเป็น สองถึงสาม จุดขึ้นอยู่กับความเหมาะสม สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับ เราจะต้องเติมน้ำก่อน แล้วก็นำไปตั้งบริเวณที่เราปลูกต้นไม้หรือปลูกไม้ประดับต่างๆนะครับ หรืออาจจะเอาไปแขวนเอาไปห้อยบริเวณที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เราปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะให้นี่น้ำเนี่ยหยดลงไปบริเวณโคนของต้นไม้ หลังจากที่เราตั้งหรือเราห้อยเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำปลายสายยางเนี่ยไปวางไว้บริเวณใกล้ๆกับโคนต้นพืชที่เราปลูก แล้วก็ทำการปรับแต่งระดับน้ำนะครับ ระดับการหยดเราจะให้หยดช้าหยดเร็ว ถ้าเกิดหยดช้าเขาก็อาจจะนานกว่าจะหมด แต่ถ้าเกิดหยดเร็วเนี่ยมันจะหมดเร็ว ซึ่งในการปรับระดับของหยดน้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนิดของต้นไม้ที่เราปลูกด้วยนะครับ ชนิดของพืชที่เราปลูกด้วย เราควรที่จะศึกษาให้ดี ไม่ว่าจะเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อย เราก็ใช้ขวดขนาดเล็กอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ปรับระดับให้อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หรือถ้าเป็นต้นไม้ที่ต้องการปริมาณน้ำเนี่ยปริมาณมาก เราก็สามารถที่จะปรับให้ได้อย่างขวด หก ลิตรเนี่ยเราอาจจะปรับให้ได้อาทิตย์หนึ่งถัง สิบ ลิตร เราอาจจะปรับให้ได้ สอง อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับความต้องการน้ำของต้นพืชและเวลาในการไปทำงานของเราในการปรับระดับน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการน้ำของต้นไม้ และก็เวลาในการที่จะไปเติมน้ำของเราด้วยนะครับ ครับนี่คือตัวอย่างของกะหล่ำปีนะครับที่ปลูกในกระถางแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดที่เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยเราจะปล่อยให้น้ำหยดจะอยู่ได้ประมาณ สาม วัน ซึ่งมันจะทำให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะกับความต้องการของกะหล่ำปีนะครับซึ่งระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับจะช่วยได้ในเวลาที่เราติดธุระไม่จำไม่มีเวลาได้รดน้ำนะครับเราก็จะใช้ระบบน้ำหยดตัวนี้เป็นตัวช่วยส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำหยดที่เราใช้ถังขนาด สิบ ลิตรนะครับมันจะขนาดใหญ่ขึ้นตัวนี้จะอยู่ได้นานประมาณ สอง สัปดาห์ก็คือเราเอามาใส่ฟักในกระสอบเราตัวนี้จะมีที่จ่ายน้ำสองที่นะครับก็คือเราปล่อยใส่กระสอบสองกระสอบสำหรับระบบน้ำหยดเนี่ยจะเหมาะกับพืชประเภทที่เป็นลำต้นเดียวก็คืออย่างพวกพริกพวกมะเขือมะเขือเทศพืชตระกูลแตงหรือจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกเพียงต้นเดียวในกระถางเราสามารถที่จะใช้ระบบน้ำหยดเนี่ยเป็นตัวช่วยในเรื่องของการรดน้ำได้ สำหรับระบบน้ำหยดที่เราทำขึ้นมานะครับสามารถที่จะอยู่ได้เทียบเท่ากับอายุของพลาสติกที่ทำเป็นขวดหรือถังบรรจุน้ำต่างๆนะครับเมื่ออายุของเขาก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของพลาสติกด้วยเมื่อโดนแดดนานๆเนี่ยพลาสติกอาจจะเสื่อมสภาพส่วนตัวหัวน้ำหยดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะโดนแดดก็จะอยู่ได้ตลอดไปหรือในบางกรณีนะครับถ้าเกิดขวดพลาสติกเรารั่วแตกนะครับเราสามารถที่จะถอดเอาหัวน้ำหยดตัวเดิมเนี่ยออกไปใส่ขวดใหม่ได้ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนขวดเปลี่ยนภาชนะได้ การทำระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกหนึ่งขวดเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้อยู่ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด วันได้หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราปล่อยให้หยดลงมาการบังคับให้น้ำหยดลงมาเนี่ยเราจะใช้เป็นหัวน้ำหยดแบบปรับระดับได้ตัวนี้เราสามารถที่จะปิดเลยก็ได้หรือให้หยดลงทีละน้อยบางทีถ้าเป็นขวดขนาดเล็กเราใช้กับต้นพืชที่ต้องการน้ำน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับให้อยู่ได้เจ็ดวันหรือถ้าเป็นขนาดใหญ่เลยเนี่ยสำหรับพืชที่ต้องการน้ำน้อยก็อาจจะอยู่ได้นานกว่าเจ็ดวันหรืออาจจะเป็นเดือนนะครับถ้าเกิดมีถังขนาดใหญ่ประมาณสิบลิตรยี่สิบลิตรเราก็สามารถที่จะให้มันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นพืชที่ต้องการปริมาณน้ำเยอะนะครับถ้าเราเกิดเราทำขวดที่มีความจุน้อยขวดขนาดเล็กนะครับอาจจะอยู่ได้แค่หนึ่งวันถ้าเป็นถังขนาดใหญ่อาจจะอยู่ได้นานขึ้นมันขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของเรานะครับถ้าเกิดพืชต้องการน้ำน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ขวดขนาดเล็กได้หรือถ้าเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากต้องการปริมาณน้ำที่เยอะเราก็ปรับมาใช้เป็นขวดที่มีความจุเยอะขึ้นขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของตัวเราเอง สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้เป็นประจำหรือไม่อยากจะรดน้ำต้นไม้บ่อยๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะนำเอาระบบน้ำหยดแบบนี้เข้ามาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรได้ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ได้เพราะว่าระบบน้ำหยดจะช่วยให้ท่านเนี่ยประหยัดเวลาและก็ใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่าและก็ยังถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดช่วยในเรื่องของการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดีการทำระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำได้ง่ายๆระบบน้ำหยดนะครับเราสามารถที่จะปรับให้เข้ากับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับว่าเป็น ต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อย ต้องการน้ำมาก เราต้องการที่จะสามารถให้น้ำต้นไม้ได้เป็น เจ็ด วัน สิบ วัน เราก็สามารถที่จะปรับเองได้ การทำระบบน้ำหยดขึ้นมาใช้เนี่ยถือว่าเรามีผู้ช่วยในเรื่องของการดูแลต้นไม้ในเรื่องการให้น้ำต้นไม้ด้วย อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ